สวัสดีครับ สวัสดีช่องพลายนิ้งหน่อง channel นะครับ วันนี้ก็ เพิ่งเลิกงานนะครับนี่ สับปะรดก็มาถึงแล้วนะครับนี่ สับปะรด ของแม่ๆนะครับแม่แอดแม่แอฟนะครับ ที่ส่งคะแนนมาให้พลายนิ้งหน่อง ซื้อสับปะรดนะครับนี่สับปะรดก็เพิ่งมาถึงเพิ่งจะลงนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณแม่ๆนะครับ ขอบคุณที่ คนที่เข้ามาติดตามช่องพลายนิ้งหน่อง channel นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เข้ามาติดตามอย่าลืมกด แชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ นี่ก็ขออย่างเดียวเลยครับนี่ เพิ่งกลับมานะครับ วันนี้นิ้งหน่องเอาสาวมาด้วยนะครับพ่วงสาวมาด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับ เอาน้องพลอยมาด้วยนะครับพอดี ควรกลับบ้านนะครับพลายนิ้งหน่องก็ได้สาวมาพ่วงสาวมาด้วยนะครับ วันนี้ มาสองตัวนะครับ ก็ดูแล คนเดียวก็ดูแลสองตัวนะครับ นี่ก็หญ้าเพิ่งไปตัดมานะครับหญ้าปลูกหญ้านิวเปียนะครับ กินผสมกับสับปะรดนะครับ ที่แม่ๆให้มานะครับนี่ ก็ไปตัดมานะครับ นี่นะครับพ่วงมากับน้องพลอยนะครับนี่ เพิ่งกลับมาถึงนะครับ กลับมาถึงก็อาบน้ำให้พลายนิ้งหน่องนะครับ แล้วรถหญ้าเขาก็มาพอดีเลยนะครับ ควรกลับบ้านนะครับ มีธุระนะครับก็กลับบ้านนะครับ ก็ฝากช้างไว้ด้วยนะครับ รถสับปะรดนะครับนี่เพิ่งมาลงนะครับนี่ ที่แม่ๆส่งคะแนนมาให้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าไม่มีแม่ๆพวกช้างก็ ตกงานกันหลายตัวนะครับ พวกช้างก็ลำบากหลายตัวนะครับ สับปะรดสวยๆนะครับนี่ ติดต่อได้นะครับ แถวพัทยานะครับ วิ่งได้หมดนะครับ ขอบคุณแม่ๆนะครับแม่แอดแม่แอดนะครับส่งคะแนนมาให้นะครับ ดูหมูตอนแม่ ใหญ่มากนะครับนี่ อ้วนมันหมูเลยนะครับ แต่ดีนะครับ ปกติเป็นบางตัวนี่จะนิสัยตกมันแล้วนะครับ นี่นิสัยเกเรนะครับ แต่มันดีนะครับที่ว่า มันอยู่ที่เราด้วยนะครับ ถ้าเรา คุ้นคีกับเขา รู้จักความรับผิดชอบไม่ประมาทนะครับ ไม่ประมาทเราก็จะได้อยู่กับเขานานๆนะครับ ช้าง ถ้าเราไปชูไป นี่เยอะก็ มีอาจเสียวได้นะครับ แล้วแต่โชควาสนานะครับสงสัยวาสนาได้สบกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนี่ อ้วนเหมือนหมูเลยนะครับนี่ยังไม่ตกมันเลยนะครับ จะเข้าปีหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ก็ขี่ดูทุกวันก็รู้นะครับถ้าเขาอาการไม่ค่อยดีเราก็ไม่เอาทำงานนะครับเราก็จะล่ามให้กินหญ้ากินน้ำอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ save ตลอดนะครับ คุณแม่ๆนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ นี่ครับหญ้าสวยๆเลยนะครับนี่ สับปะรดสวยๆเลยนะครับนี่
สวยครับรถนี้สวยมากเลย
รอบนี้สวยมากนะครับรอบนี้ อุ้ยไปใส่กับไปน้ำเนาะ หนุ่มหล่อนะครับ เป็นพ่อน้องไดมอนด์นะครับขอบคุณน้องไดมอนด์นะครับขอบคุณแม่แอฟนะครับ ที่เป็นสะพานบุญของน้องไดมอนด์นะครับที่ส่งคะแนนมาให้ซื้อสับปะรดเรื่อยๆบ่อยๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณแม่ๆหลายๆคนนะครับที่เข้ามาดูติดตามช่องพลายนิ้งหน่อง channel นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็มีเวลาก็จะไลฟ์ให้ชมอย่างนี้นะครับตลอดนะครับ วันนี้ก็ รถสับปะรด มาส่งให้แล้วนะครับนี่ เอ้ยพอแล้ว มา หนุ่มรอนะครับรออีกเชือกนะครับ สูงมากนะครับสูงยาวเขาดีมากนะครับ สูงไม่เท่าไหร่นะสูงทั้งใหญ่ด้วยนะครับอวบด้วยนะครับ มีโซ่ที่ใส่ขาในเซฟอย่างดีเลยนะครับนี่5 หนนะครับนี่ ใส่ลูกบิดลูกอะไรให้อย่างดีนะครับไม่มีขัดข้องในโซ่นะครับ ทำแบบอย่างดีนะครับ เป็นพ่อของน้องไดมอนด์เป็น พี่ชายของบัวบานนะครับของบัวบานนะครับก็ลูกพลายนิ้งหน่องหลายๆตัวนะครับก็ล่ามคนละที่นะครับก็ จะชมไม่ค่อยเห็นนะครับ ลูกของพลายนิ้งหน่องนะครับมีทั้งตัวเมียแล้วก็ตัวผู้นะครับ มีหลายๆตัวนะครับ ไม่น้อยพ่อเหมือนกันนะครับ พลายนิ้งหน่อง พ่อเขาก็พลายเบิร์ดนะครับ ฝากติดตามแม่ๆ เข้ามาดูช่องพลายนิ้งหน่อง channel ด้วยนะครับ ฝากติดตามแม่ๆด้วยนะครับ อย่าลืมส่งกำลังใจให้นะครับ ก็ที่มีสับปะรดให้ช้างกินนะครับตังทุกบาทนะครับไม่ได้เอาไปไหนนะครับนี่แหละครับเอามาหา โอนมาก็ให้เลยนะครับนี่สับปะรดให้ดูตลอดเลยนะครับนี่ไม่ได้เอาไปไหนเลยนะครับนี่ ไม่ครับไม่มีสับปะรดผมก็ต้องนี่เลยครับไปหาหญ้าอย่างนี้นะครับนี่ กว่าจะหามาได้ก็ เอาจนเหงื่อท่วมเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายนะครับหาหญ้านะครับ กว่าจะได้เอามาให้เขากินแต่ละวันนะครับ คนที่ ชอบจริงๆนะครับ คนที่รักช้างจริงๆนะครับ ฝากแม่ๆติดตามช่องพลายนิ้งหน่อง channel ด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะไป ทำธุระก่อนนะครับ จะค่ำแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อน ครับผม ครับดีๆนะน้อง ครับผมก่อนเร็ว ครับเร็ว ครับครับผม พูดนะครับผมดีๆ ครับผม ห่วงกินอยู่ครับห่วงกินอยู่อาบน ครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ